สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้สไตล์สิพามาเฮ็ด ก้อยกุ้งเนาะจ้ะเนาะก้อยเอ่อก้อยเหนียวกุ้งวันทั่วไป สไตล์อัน บ่สับเพราะว่าจะตำแบบเป็นตอนน่ะนะแบบ หยาบๆให้มันเป็นแบบหยาบๆสิได้คุยแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ กุ้งลายเสือ อ่ามีบักนาวนะจ๊ะเนาะมีบักนาวมีหอมแดงแล้วก็หอมซอย หอมซอยอันก็มีหอมป้อมกับไอ้สะระแหน่ ข้าวคั่วบักพริกป่นจ้ะ แล้วก็ ปลาแดกต้มนี่สไตล์ต้มเอง ใส่แต่ปลาแดกต้มกับไอ้ ผงชูรสก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะสูตรนี้ <laughs> ปลาแดกต้มสไตล์นัวคัก อันโคกไอ้ อันโคกที่มันเปื้อนๆนี่บ่แม่นหยังเด้จ้ะข้าวคั่ว โคกข้าวคั่วบ่ต้องย่านเปื้อนนะจ๊ะเนาะ คั่วข้าวคั่วใหม่ๆหนึ่งจ้ะนะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะตำประมาณนี้เนาะ ตำบ่แหลกปานใดสไตล์ว่าจะเฮ็ดแบบ บ่ค่อยแหลกเนาะแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปป่นใส่ข้าวคั่ว ใส่ลงไปเลย หอมแดง ปกติสูตรเขาก็บ่ใส่หอมแดงเนาะ ปลาร้า ว่าหั่นแหละเนาะ ว่า ตำต่อจ้ะพี่น้องตำให้มันเข้าเครื่องกัน สุดท้ายเลยจ้าใส่หอมลงไปเนาะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยเห็นว่าแต่แซ่บคัก หอมห่วยห่วยหอมข้าวคั่วไหมพี่น้อง ทั้งนั้น กุ้งกิโลหนึ่งจ้ะ กินเบิดบ่บุกินบ่เบิดกะอยาวานะพี่น้องจ้ะ ได้สวัสดีเด้อเนาะ <laughs> สวัสดีพี่น้องปองปายเด้อจ้ะเด้อพากันสบายดีบ่เนาะ มามาจ้ะมากินกับสาวใต้ ข้าวฮ้อนๆคือเก่าหั่นล่ะ ฮ้อนแล้วก็กินยากเนาะจ้ะ คำใหญ่ตัดสวนหูดังปึง อืม เบิดกับหั่น สะเดาพี่น้องจ้ะ สะเดาแห้ง อืม แซ่บ อืม อืม บ่มีอัน มะระได้สะเดาแทนโอ้ยสวง นี่ผักกระถินพี่น้องจ้าผักกระถินไม่เก็บเอาอยู่กระถินริมรั้ว หอมแดง ลูกโดด กระเทียม สะระแหน่ มีแต่ผักเข้ากัน สุดยอดจ้ะ อืม มาแต่ไม่ได้กินข้าวสามเทื่อแล้ว ตอนนี้บ่ายสี่โมงสี่โมง สี่โมงแล้ว ข้าวเที่ยงบ่าย อืม เริ่ม สุนแห้ง โอ้ กินข้าวสามสี่เทื่อนี่อาการของคนสิอ้วนเด้พี่น้องจ้ะ กุ้ง ตำเพราะอัน บ่แหลกปานใดเนาะ อืม ตำเพราะเอาเจาะ แหลกก็บ่แหลก เป็นโตก็บ่เป็น มาแซ่บคันแบบนี้เขาจะมัก บ่มักแหลกคัก ฟู่ของคนก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ขาวจนพูนยังไง เหนียว ไม่หนึ่งไมโครเวฟเนี่ย เป็นลางเที่ยดอกหนึ่งลางเที่ยก็บ่ติดมือลางเที่ยก็ติด อืม เลือด พองลูกโดดพองกระเทียมบานเอ้าเข้าไป กุ้ง เหนียวดีคักปะยังตำผสมกันแล้วมันเหนียว กุ้งมันเนื้อเหนียวอยู่แล้ว เต็มอยู่หมากกระถินน้ำปลาข้างทาง ปลูกทิมปลูก อยู่ไทย คือบ้านเฮาเลยคือเมืองไทยอะ ข้างทางเต็มอยู่ ไปเก็บมันในป่าได้จ้ะ เอามาล้างดีๆเด้อ มาถ้าเขาฉีดยา เขาดูแลป่าดีอย่างคนออสเตรเลีย รัฐบาล น้ำปลาน้ำยางฉีดยงฉีดยา ฉีดอ่ะ หดน้ำอืม เสียงโซอี เป็น daddy daddy
สวัสดีจ้า
เธอจะเมื่อกี้ไปเอาโซอี ให้ เพิ่นบ่เห็นพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นอยู่เทิงบ้าน แทนเขา เอาข้าวเหนียวให้
Can we with Daddy?
อืม
Okay, I'll go. I'll go up there.
เดี๋ยว up there ไปไปลงไป
I'll go.
อยู่ข้างบนโอเค อย่าไปหาพ่อซั่นก็เลยบอก ไปข้างบน พ่ออยู่ข้างบน
Mommy, what house do you like the most? Mommy, what house do you like the most?
อืม
What house do you like the most here? This house or that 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 house
Yeah.
or that house or that house or that house.
I like this house.
You like this one? Okay.
Yeah.
Um, I want to go upstairs, but I can't open the door. I'm too little.
Mm, Mommy already opened them.
It's not open.
Oh, okay, I open for you. Mm. Mm. โซอีไปหาพ่อไปแล้วจ้ะ กุ้งกิโลหนึ่งจ้ะพี่น้อง อืม สุดยอดจะแซ่บ แซ่บคัก อู้กุ้งโลหนึ่ง ปกติอั่นคันกินแต่กุ้งอะเบิดจ้ะ ตอนมีข้าวเหนียวพร้อมเนาะ ก็เลยเริ่มจุกๆแล้ว กระถินหน่อยครับแบบ เบิดพี่น้อง โอ้บ่เบิดอิ่ม จุก <laughs> บ่ไหวพี่น้องจ้ะ โอ้ กินหลายเติบ มื้อนี้ก็ กินข้าวสามเทื่อแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยกินได้กินดีอีหลี บ่มีแนวเฮ็ดเนาะก็กิน เบิดมื้อเบิดเว็นพุ่นล่ะพี่น้องอ่ะจ้ะ สุดท้ายก็สิได้ไปแล้วพี่น้องจ้ะ มื้ออื่นเลขออกถูกหวยเด้อถูกเลขพากันถูกเลขเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะกำลังใจดีๆแล้วก็ขอให้พี่ให้น้องเฮามีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ เอ่อหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างสาธุ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายจ้ะ